หลายขี้เยอะหลายขี้เยอะ
ไอ้ขี้เยอะไอ้ตัวใหญ่ละบอกเขาเด้อ สิไปงมซอย
โอ้เปิดเปิดบ่เออมันก็รู้ยังคล้องแล้ววะตัวใหญ่
เดี๋ยวเพิ่นแห่งแปลกประหลาดแหเขียวก็มีบัดนี้ มาแต่ไสอีอันแหนั่นนี่ ไข่มึงดูไข่มึงดูเต็มบ่
หอย
เด้เอาปลาข้อตัวนึงแล้ว เพิ่นฮอลโลบ่นี่
ยันโหดเลยเนาะ
เกือบฮอลโลยังหน่อยเนาะแล้วบอลออกได้ไปแล้วไปแล้ว
ปลาตัวปลาคอตัวเยอะได้เลย ได้จักตัว
อ๋อตัว อ๋อคือบ่เข้าแหเฮาแน่ว่าตัวนี้วะ โอ้กำไว้อี กราบทักทายสบายดีและสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง BaoThambanna เก่าทุกคนเลย สบายดียามเช้าทุกคน อ่ามื้อนี้ไปหาลงป่ากันทุกคนเลย พาน้องพาน้องมื้อนี้นะ <laughs> แต่อากาศนี่หนาวขนาดลมหนาวเป็นลงหนองแล้วงานเข้าแล้วบัดนี้ทุกคนเลยอ่ะ ยังไงก็ ฝากน้ำทุกคนเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจต้อง BaoTham ในเด้อทุกคนเลยไปไปพบพ่อกัน อยู่หนองทุกคนเลย น้องเฮิดน้องน้องหลวงทุกคนเลยน้องทุ่งนาหลวงเนี่ยเฮิดหลวงหยังวะ หรือนี่ก็บ่ชื่อชื่อไปอะไรแน่เนี่ยก็ คือน้องน้องหยังก็ น้องโลงนี่แหละทุกคนเลย ไปตอนนี้ก็อยู่อันทุ่งนาจอง อืม น้องอยู่ผู้ฝากฝากปลาไปพูดจังหน่อยน้อง ก่อนจะไปหนองไปแว่ แว่เอาแหกันทุกคนเลย แหไปวาน แหอยู่เถียงนาเถียงนาจองนะ แว่แหซะก่อนจะค่อยไปต่อ มาฮอดเถียงนาจองมันเนี่ย เอาแหซะก่อน แล้ว จากนาทางนี้ก็ไปสวนพุ่นเลย นอนอยู่พุ่น เติมน้ำมัน น้ำฝนน้ำหวานไปก่อนเลย ก็ไม่เท่า ส่วนพ่อเฒ่าอยู่เวียก นี่ อืม แห่ แห่เป็นแห่รุ่น ที่เนี่ยบ่ได้ห่างบ่ได้ ไปเดินทางกันเลยบัดนี้ แห่ก็ได้มาเลย ซึ่งแห่ทั้งของแน่ ของกับบังไงนะ ส่วนของน้อยเนี่ยไปน้ำหวานน้ำฝนเป็นสอน สอนโซน ปลาน้อยทุกคนเลยสอนปลาน้อย ตัวกุ้งเหนียวพร้อมเนี่ย มาฮอนหนองสาแล้วทุกคนเลย แต่พอได้ลงเธอพอได้พาเธอน้องนะ มีแต่จะดุงเพิ่นลงตึกซะก่อน จะดุงอนุญาตลงได้จะดุงนะแต่แห่เป็นอย่างแล้วพอได้ลงเธอ อ่าในบ้านเพิ่นมาซะก่อนคน เต็มหนองอันเนี้ย หอกกระลอกแล้วเนาะ ขึ้นงอแล้วลงน้ำเลย เด้อปลานะ ไข่มึงดู ไข่มึงดูเต็มบ่
หอย
เด้เอาปลาข้อตัวนึงแล้วโอ้บ่ได้ปรับใหม่ได้นี่ได้ <laughs> เอาก้อนเลยเด้ เขาบ่ได้ลงซ้ำ <laughs> เอามืองมออกก็ได้เนาะ อ่าตัวอาจารย์นี่ลี เกียมสิลงแล้วบ่นี่คือว่าใจแห่ใจนั่งแหละ
ไหลขี้เยอะไหลขี้เยอะ
ไหลขี้เยอะไอ้ตัวใหญ่ละบอกเขาเด้อ สิไปงมซอย
โอ้เปิดเปิดบ่อ่ามันก็ลุยคลองแล้ววะตัวใหญ่
เดี๋ยวเอาเข้าคลองพี่เด้ ขอคลองหน่วยนี่เด้อ นี่ของใหญ่นี่
ถ้ากันเอาโค้งง่ายเถอะเนาะ
<laughs> โอ้ย
มือฟ้าเออปีกายฮะ
โย โยเพิ่นเลยเต็มคลองเฮาแล้วบ่เต็มคลองนักอายก็เมื่อปลาแล้ว
เอาแล้วบ่ ติดคลองกับมือสิมีคลองเชื่อปีกายนี่
เนาะบัดนี้เคถาใส่เด้อเต็มได้ใส่ของนี่บัดนี้นะ โอ้เพิ่นแห่งแปลกประหลาดแห่เขียวก็มีบัดนี้ มาแต่ไสอีอันแห่นั่นนี่
มาแต่บ้านทางแต่บ้านปะ
เสื้อบ่หรือว่าเฮ็ดเอานี่นะ
สารเอาสารเอา
สานเอง อ่าเธอแน่นอนหลาย สานเองก็ได้
ดินก็เป็นอยู่
ให้มันหมานซะได้แห่เที่ยวนี่ได้
มัน
โอ้หาก็เห็นได้แห่เขียวนี่ เออเอามาแต่ใส่สีเขียวนี่นะ
ซื้อซื้อไฟ
เออไฟเขียวแล้วบ่ อันนี้ก็มีเนาะ
เบิ่งแหหมานเขาแม่
โอ้
นั่นแหละแหหมานเนี่ยอะไร
เนาะอันนี้ก็แห่ดำอันนี้แหละแห่งหมานนี่นะ <laughs>
ไว้นี่ด้วย
นี่เลยมันก็ไม่หมุมหมดมื้อนี้แล้วปะ ถ้าสิ
อ้าวเก็บลงแล้วเก็บลงแล้วคน เอิกเอิก เอ็ด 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 ว้าวโถหมานปอกเขาใหญ่ทน เพิ่นฮอลโลบนนี่
ยันโหเลยเนาะ
เกือบฮอลโลยังหน่อยเนาะ อ๋อหมานละหมานละ
มันมันมัน
อืม
ผมมือก่อนมาดิ
เออ <laughs> แล้วบอลออกได้ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เกือบเนาะเกือบคันอยู่ใกล้น้ำเลยเซ็ต อ๋อตัวใหญ่ดิ
มันมันมัน
มานมานมานี่ เมื่อยงมแล้วได้แต่ปลาเขาน้อยทุกคนเลยบ่ได้ปลาเขาใหญ่คือเพิ่น แต่แห่กับวานไว้หันได้ ไปงมมันก็จะเป็นจังไดพุ่นแหละ อืมกำลังโก้ขนาดเดี๋ยวนี้ก็
ได้บ่ มีแต่ปลาซิวเนาะ ปลา งูถือแหงูถือแหทุกคน ปลาต้องปลาคอตัวเยอะได้เลย
ได้จักตัวเลย มีลมนะคอ
ไอเต็ดบ่ได้นะ ปลา
โอ้ยตัวใหญ่แท้ จักโต อ๋อตัว อ๋อคือบ่เข้าแหเฮาแน่ว่าตัวนี้วะ โอ้กำไว้อี ปล่อยเถอะนะ <laughs> โอ้ตัวใหญ่ขนาดเลย ไปละ คิดว่าเข่าของเจ้าเลยได้ยังบ่เข่าบ่
ได้อยู่ตัวน้อย
ลูกมันเนาะ
เออบ่แม่นตัวใหญ่
<laughs> ฮะสรุปรายได้ครับมึงดูใคร โอ้ นี่ มีแต่ปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลาคอน้อย มาทอดกับตับกหุ่ง โอ้ได้หลายแท้ทางนี้ปิ้งสับลาบอยู่ ปาโถ โอ้กินข้าวแล้วจังเมื่อครับกะ <laughs> มีแต่ปลาคอเนาะ ตามแจ่วมะกอกก็คักใส่ด้วยการนี่ กินข้าวอยู่ หนองแซ่บคนเลย พริกพริกตัวนะ อืม
เป็นงานจะสุกละ
เขาหมันเขาบ่หมานหนาวหนาวละ เมื่อหลายแล้วนะ เบาบางแล้วยังเหลือแต่สายลุยไปได้เมื่อ ไปเขาก็กลับไปเถียงนาไปแล้วเมื่อกินอยู่ที่เถียงเขาก็เลย ได้ปลาเมื่อทอดกิน อ๋อโธ่
อุ้มลูกป้า
ได้เถียงป้อน หมักนัด มาใส่ในป้อน
หนักใช่ปะ
ไม่ได้
หนักไปทุกกี้เนี่ยมันหนักกว่า
โย่คนหมานเลย นะ
อืม
แล้วคนหมาน
มาถอยกับกี้
หน้าแม่ของข้าว
คือเครื่องคอง
เอากระชับมาถอย โอ้ยของน้ำฝนกันนะ
มาจะแบกข้างพ่อ
เจอเจอเจอ
ของน้ำฝนก็แห้งน้อยๆเยอะ เอาซ้ำมาเท่าลูกอ่ะ
ตามทอดทอดวันนี้
เจอเจอเจอ
ไป เอาซ้ำมาเถอะซ้ำจะล้างซ้ำจะล้าง
แม่หอยกับกี้นะ
ก้อยกุ้งแล้วบ่
เอาแล้วมือไปนี่
ไม่ต้องก้อยทำให้หล่นกินเอาไม่ได้มีกุ้งนะ
อืม อืม
ฝนต้องปลาพอมาหวานอ่า
อ่า
นั่นนั่นไปแล้ว
อืม ได้หลายไม่ค่อยได้นะ
ปลาคอเยอะนะหลายเลย
ได้แต่หอยกับกี้
นับเต็มได้หลาย
บักเต้นนะโดนน้อยก็ไปปลาคอเยอะบึ้งเยอะนึงแน่
แน
ป่ลาดุกปลาดุกปากอันลูก
เก่งแท้
ลูกอัน
บักบักบักเป็นงุย
สานางบ่
บ่แมน
ให้บอกฮะ
ให้เลย
ให้แหละ
บักเป็นงุย
ให้เงื้อเงื้อ
เฮ็ด เฮ็ดอะไรนะเอาเพลเซอร์
เมื่อสยายจะได้บ้านพนะ
ฝรั่งเลย
โอ้ย สบายดี
เก็บเลือกเลือกป่าออกจากหอย
เมนูนี้ได้แต่หอยกับกี้หัวจูบ
โอ้ป่าก็หลายเติบนะ
แต่ปลาน้อยทั้งหมด
ป่าพาหนองเด้น้อยก็แซ่บป่าพาหนองเลย
คือมีเอาปลาคอเยอะแน่
มันบ่มีเบิดเลย
เขาคือได้ตัวเยอะเฉยพูน่ะ
ลูกมันน่ะนี่ เอาลูกมันซะก่อน
ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดนั่นต้องกินอันนี้แซ่บ
ทอดทอด ทอดกับตับบ่หุ่ง
ข้าวตาตับมะฮุ่งเหลืองจำได้เนาะ
อืม ส่วนหอยเอาไว้ไว้คั่วกินหอยนี่
อ้อม
ไม่อ้อมกิน
อ้อมมันน่าอ้อมเสบอีเลือดแซ่บ
ทอดปลายกับตับบ่หุ่งรอบนี้
พอได้ปลาใหญ่นะแม่พอได้ปิ้งเผาเนาะ
ปลาน้อย ทอดเบอร์ทรีป่ะ
ยังเยอะมันไม่ได้ตายแล้วไม่ชอบ
นี่ ยังหลายโตได้ ได้กินย้อนอยู่ได้ ประมาทได้
พอได้เหลือเรื่องเหลือง่าย
อืม อันนี้เราตอนนี้นี่ อะไรมันหมดจงวัฒนา
เอาไปเสื้อเบสซื้อได้เลยแมลงนะ
อืม
ป่ามันมีเตะซ้ำ
ขีบมันงอยมาเสด็จน้ำมันก่อน นี่
ก็แบบว่าตัวนี้
กรอบเลยนี่ก็ได้แล้วตัวนี้ กรอบด้วยนี่ก็ได้
ยังนะออกแล้วบ่
อืม
เอาลงไปใช้นะจ๊ะโอ้เด้เด้ดอนมาแล้วเด้
อืม เห็นป้อนเป็นผู้จับ กระโตกใส่ปลาทอดนี่ ขีบมันเสด็จน้ำมันเลย อืม อืม
ไม่เออน้ำลายกินจะเหยลาย
<laughs> ผู้ถือกระโตกน้ำลายจะเหยเลย ฮะ ปลากระทอดทีบลอยเลยคน ทอดปลา สุกแล้ว
นะ
มีแต่ท้ายแม่นบานตับหุ่ง
แก้มใน
แค่ตื่นขึ้นเลย สบายดี
น้ำหวาน
ก็ก็แม่พูด
มื้อนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนมื้อนี้นะ พัก วันเสาร์
เสาร์ซิเลอร์
วันศุกร์บ่ วันศุกร์เสาร์มื้ออื่น
แห้งเสียงอยู่ไปไว้
ตึงลมไปเลยโอ้เห็นปอนกินแล้วก็เลยระวังก้างลูกเด้อ
ยอดคง แม่ไม่อยากหัดแอวนี่
อืม
อืม
ตัดเอา
ระวังก้างลูกเด้อ ยำเละๆเด้อ
แล้วก็เฮ็ดแน่น่ะป้อน
ปลาแดกก็เบิดเลยถอกน้ำกอยเอาปลาแดกก็ได้โอ้ย บ่เป็นตากิน
ของแท้
บ่เป็นตากินแล้วนี่
มาแซ่บ
เอานั่นยอกๆกับเจือไหมมันเข้าเจือไหม
ชิมไข่ชิมไข่
เอาสากกระเบือยอกๆๆมันเข้าเจือ
น้ำ ยังชิมชิมมากิน
มันก็เข้าไปแห้งไงฮะกับบันทันทูจ้ะ
กินคนละ
ก็บั้นแล้วมันน้ำตัวน้ำปลาแดกตัวปลาแดกเทมาน้ำใส่ติ่งอยู่ไปเป็นเออ
น้ำยังบ่ค่อยชิม นัวเนาะ
ตำให้ความนัวมันออกมาแน่
แม่เนาะคนเนาะ อืม ไม่กูจะลืมเข้ามือเด้
น้ำมันจะใสเลย
คือสิแซ่บ กินหลายบ่ได้จะเป็นขี้กะฮะ
ใสกระโดด พอพอ
ของแท้มาแซ่บกันนะ ปลาแดกสดๆ
ยำแหลกๆเด้อปอนเด้อ กลางเลย
จังหน่อยมาก่อนนี่
กรอบแล้วก็
กอกใส่สองหน่วย
ทำกรอบเลย ตั้งไว้เอา ถ้าได้เก็บอันนั้นนะเก็บมานำทางได้ห้าโน่น
เลย
ไม่ไอ้หน่วยหนึ่ง
เก็บไปซื้อเด้อ
เก็บที่หน้าเขานี่ฮะ
น้ำฝนเก็บบ่ มีหวานได้จังหน่วย
เนี่ยจังหน่อย
นั่งลงแน่สิยืนหลาย
เคิงแล้วอีหวานหุบพุ่นตะกว่าหวานเออเพิ่นเลิกกองเต็มอยู่เยี่ยมไป
สามเธอซบ ไม่ว่าเกิดค่ะ เกมว่าอันนี้ได้ไหมบอก บ่ได้เกิดกูสิยังไม่อยู่
แต่แม่ไม่ผู้ชม
ซื้อแต่มาเกาะแล้วยายบ่
อืม นั่นใส่ไปแล้ว เป็นนัวเป็นเนียนะใส่ละบ่
เสื้อมันละเด้
ตำบักหุ่งก็ได้บอกเอา อืม
ยกประจางอย่าโบะสินะเป็ด
อืม ตามไม่เลยเลย
บ่บอกว่ายังบ่แซ่บ
ตามกูชอบกินแล้วนะ
ชิม
ไม่กินบ่บ้าง
นะ นะเยอะ
อื
เยอะน้ำ
ม
น้ำบ่ จ้าน้ำให้น้องเลย
เฮ้ย
ชุดตัวนี้ได้ปะ
อืมแปะกระโดด
มาหุงแม่โคกนึง ต่ำก็ไม่เจอต่ำเจอโคกแล้วก็ไม่เจอถ้วยเลยตำมาหุงใส่ถ้วยมันต่ำถ้วยซะเฮ้อ
อืม ไปกิน
ทอกซะถ้วย
ไป ไปกิน
มามามา ลงมาป้อนมานี่
ลงมาลงมา
กินน้ำ
ลงมาลงมา
กินน้ำนะ
มา นี่ อืม อืม นี่ตำบักหุ่ง ปลาทอดอืม
ถ้วยหนึ่ง
ปลาไปหามื้อนี้แหละนี่นะ หว่านแหได้ส่ำนี้แหละแต่ก็หลายๆกว่านี้อยู่ค้างไว้แต่นั้นนะ มากินข้าวนำกันทุกคนเลยแซ่บๆ กิน ปลาทอด
เดินไปตัวเลือก
อืม
เห็นแต่จะเที่ยวอยู่
อืม
แม่มือเลยบอก
อืม
ฟาง อีหวังก็ง่ายฉันแม่แล้วอีหวังกิน น้ำปลาเพื่อได้กินปลานี่
อืม
อ้าว
ทอดปลาตำบักหุ่ง ข้าว
อืม อืม ไหวกินแห้งไหม เออ เออ
แซ่บบ่ฝน
แซ่บบ้า
อืม หวานแซ่บบ่
แซ่บเข้าง่ายด้วนเลย
อืม ประมาณสิบสองโมงเลยเนาะ มันบ่ายแล้วบ่
เรียนบ่ายโมงสองโมงหรือว่าไปในช่วงโมงอะไรมั้ย
บ่ายโมงเขากินข้าวง่าย ข้าวนี่ก็เบิดแต่เครื่องกลางเนาะกินเผยกินเลย
คือติดนางก็ยังเต็มบลออยู่
เข้ากันอำล่อมอำล่อม
ห้าปากกรอบก็ ห้าปากกรอบกรอบ อืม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 
กลางอะไรเด้อไอเด้อ
ปากนี้ก็เหลือจ้า ปากกรอบ
อืมน้ำมันแน่ๆเด้อ ปลาตะก้นมันห้าวลูกมันห่างมันห้าว
จอยนำหลังหมู่จอยนะ ซ้ำเบิดบ่จอยบ่ อ่าซ้ำตำบักหุ่งมันหมดว่ะ ลากท้าย มีแต่เดี๋ยวกินน้ำอิ่มแล้วก็พักผ่อนก่อนทุกคนเลยมีแต่สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบอกขอบใจเบิร์ดสุขสุขคน รับชมคลิปต้นจนจบ โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่แต่คลิปนี้บ๊ายบายสบายดี